เอาผ่านไปกันแล้วกันพี่น้องนะครับสำหรับ หมอลำคู่ที่แรกแห่งที่บาทนะฮะหนุ่มหล่อสาวสวยนะพี่น้องเนาะนะครับสารต่อนะฮะกับหมอลำคู่ที่สองลองลงมาพี่น้อง มอบกระบวนความเชิญนะฮะ สิบนิ้วกราบลงตรงกลางใจแฟนใกล้ไกลทุกที่ทั่วแดนที่แนวแน่นยังไว้วางใจ หนุ่มหมอลำซิ่ง คนนี้ชื่อธีรชัย วันนี้กลับมาครั้งไม่ศรัทธาทั่วไทย ให้ความเมตตา เพราะความจนยากลำบากขาสน จำเป็นจึงต้องดิ้นรนตากแดดตากฝนสู้ทนเรื่อยมา หนักเอาเบาสู้ ยืนอยู่วงการมายามือถือไม่แสงไฟส่องหน้าอุปสรรคนานาไม่เคยท้อใจ ขอบารมีพระธาตุเชิงชุมปกป้องคุ้มภัย ให้หนุ่มลำซิ่งเชื่อธีรชัย ก้าวเดินไปจนหอดจุดหมายหลวงพ่อองค์แสนซอยดลใจแฟนอย่าได้เสื่อมคลายแฟนคลับ เอฟ ซี รักใครมากมายทูปเทียนดอกไม้ ขอพรวอนมา อยู่ในใจแฟนทั่วแดนอีกคน หนุ่มหมอลำจากเมืองสกล ทั่วทุกแห่งหน ให้ความสงสารชื่อธีรชัย เสียงสวรรค์ดูเมืองนองหาน รักในดองแต่ให้นานนานก็อยู่วงการกล่อมแฟนเรื่อยไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง นะครับอีกหนึ่งรอบกันแล้วกันเนาะนะครับพี่น้องบ้าน น้องว่า นะครับ เทพธีรชัยเสียงสวัสดีพี่น้องนะครับฝากเนื้อฝากตัวน้ำแน่เด้อนะครับฝากซื้อฝากเสียงไปน้ำแน่นะครับ ถือว่าเป็นโลกในบ้านถือว่าเป็นบ้านในสวนนะแม่เด้อ ขอบารมีพระธาตุเชิงชุมปกป้องคุ้มภัย ให้หนุ่มลำซิ่งเชิดธีรชัย ก้าวเดินไปจนหอดจุดหมายหลวงพ่อองค์แสนซอยดลใจแฟนอย่าได้เสื่อมคลายแฟนคลับ เอฟ ซี รักใครมากมายทุกเกียรติดอกไม้ ขอพรวอนมา อยู่ในใจแฟนทั่วแดนอีกคน หนุ่มหมอลำจากเมืองสกลทั่วทุกแห่งหน ให้ความสงสารชื่อธีระชัย เสียงสวรรค์ดูเมืองหนองหาน รักน้อยๆแต่ให้นานนานพออยู่วงการ กล่อมแฟนเรื่อยไป รักน้อยๆแต่ขอรักนานๆนะพี่น้องเนาะนะครับหักที่ระชัยหน่อยๆหักเบาเจ็ดลำซิ่งหน่อยๆเด้อแม่เด้อหักให้โดนๆหักให้นานๆสุดเด้นะครับเสียงตบมือนะครับเสียงตบมือคือเสียงสวรรค์พี่น้องสิ่งสำคัญคือกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับจากพี่น้องชาวบ้านน้องบ่าเบอร์สุภสุคนกันแล้วกันเด้อสาธุเด้อผู้ใดตบมือแห้งก็โมงวดสิมาขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ผู้ลังผู้ลังคนปลาหอดขวดเราตบมือผู้ได้เดิน <laughs> เอาขอให้โชคให้มานกันแล้วกันเด้อนะครับ <laughs> หักที่เราใช่หน่อยๆหักเบาเจ็ดหลายๆบ่ ดีเอาเอาสักสั้นก็ได้สนะ <laughs> หักหักหน่อยๆหักให้โดนเด้อหักที่เราใช่เด้อเบาเจ็ดหักหลายๆโลดซะเด้อ <laughs> เนาะนะครับเอาอย่างที่แรกให้ที่บ้านนะครับโอ้หลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องนะครับบอกเป็นก่อนลองก่อนล่ำนะครับคู่ที่แรกเพิ่นกะล่ำไปแล้วว่าสันว่าคู่ที่สองก็สิกลับมาล่ำอีกคือเก่าเนาะเอาที่เธอสบายใจเอาที่เธอสบายใจอาจารย์จ๋านะครับ